ญี่ปุ่นกำลังก้าวข้ามขีดจำกัดด้านการป้องกันประเทศ ล่าสุดนะครับพวกเขาประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในการทดสอบอากาศยานไร้คนขับสนับสนุนการรบ การทดสอบในครั้งนี้ ใช้การบินร่วมกับเครื่องบินไร้คนขับ สนับสนุนการรบที่ผลิตโดยซูบารุจำนวน 5 ลำ ตั้งเป็นขบวนแล้วก็ปฏิบัติภารกิจทางยุทธวิธีได้พร้อมกันเลยครับ เครื่องบินไร้คนขับแต่ละลำนะครับมีความยาว 2.8 เมตร และมีวงปีกกว้าง 2.1 เมตร ทำความเร็วในการบินมากกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติการรบสำหรับวัตถุประสงค์ของงานวิจัยในครั้งนี้นะครับ ข้อแรกคือต้องการพัฒนาเทคโนโลยีการสร้างเส้นทางการบิน เพื่อให้การบินไร้คนขับสร้างเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดด้วยตัวเอง ข้อ 2 พัฒนาเทคโนโลยีการควบคุมการบินไร้คนขับจากระยะไกล โดยเครื่องบินสามารถสลับโหมดให้นักบินที่เป็นมนุษย์เข้าไปควบคุมเครื่องบินได้ด้วยตัวเอง พร้อมกับสั่งการและประสานงานกับเครื่องบินไร้คนขับหลายลำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เปรียบเสมือนเป็น conductor ควบคุมวงออเคสตรากลางอากาศ และในอนาคตมีแผนที่จะติดตั้ง AI เข้าไปด้วยครับ งานวิจัยและพัฒนาเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามครั้งใหญ่ของญี่ปุ่น ในการยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ โดยมุ่งเน้นไปที่การใช้เทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ เพื่อสนับสนุนการรบครับ